นี้นะคะเพื่อนๆที่ดาบอกว่าหญ้าเอ็นยืดนะคะเนี่ยอันนี้คือตัวผู้นะคะที่เป็นไอเอวยาวแล้วเขาจะมีดอกเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าดอกมันเนี่ย เก็บแต่ดาแนะนำว่าให้ไปแช่น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำเกลือสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นวาวนะมันเป็นป่าคือเขาเอาหมามาเดินนะเพื่อนๆก็บางทีมันก็ฉี่มันอะไรเนาะแต่นะ แช่น้ำเกลือแช่น้ำส้มดีๆนะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเอาดอกนี้ไปต้มนะคะ บำรุงสายตาค่ะ ชัดๆเลยค่ะอันนี้คือบำรุงสายตานะคะไอ้ต้นมันเนี่ยคือต้นมันใบมันเนี่ยก็คือเขาเอาไปทำไอ้อะไรนะที่นวดนะคะที่ดาบอกแต่ว่าไอ้ตัวผู้น่ะมันจะไม่ค่อยได้ผลดารู้สึกว่าตัวเมียจะจ้าบกว่าจะแบบว่าจะไอ้นี่กว่าแต่ตัวผู้นะคะดอกเขาเนี่ย เอาไปต้มดื่มนะคะเหมือนชาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเก็บไว้พอดื่มนะตาเราจะสว่างตาเราจะใสค่ะอันนี้ confirm ค่ะเพราะว่าดาทำแล้วมันจริงๆแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้นี่ก็คือแบบว่า <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเนี่ยดาถึงบอกนะคะว่าถ้าเรากลับมาหาธรรมชาตินะคะเพื่อนๆอยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วก็ ศึกษานิดหน่อยเข้าไป search ในสมุดอะไรดูมั่งอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าไอ้ต้นเนี้ยมันกินได้แล้วก็คือมันเป็นเหมือนสมุนไพรของอังกฤษเนาะเนี่ยลองเอาไปนะคะเพราะว่าหนึ่งไม่มีปัญหา อะไรกับตัวเราอยู่แล้วแล้วสองคุณจะเห็นก็คือว่าตาคุณจะใสขึ้นอันเนี้ยจริงๆอันนี้แนะนำเพราะว่าตอนนี้สายตาคนเรามีปัญหากันมากนะคะ แนะนำ